มาถึงที่หมายอย่างปลอดภัยแล้วจ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะคะ มาถึงอย่างปลอดภัยจ้า มาถึงเถียงนาน้อยคอยรัก เถียงนายายเต่า ผู้ใหญ่วุฒินะจ้า พิกัดบ้านพลสูง ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีจ้า มาฮอดแล้วก็ลงหลังจ้า พี่สาวสั่งลูกรังจ้า ลูกรังสวยๆ เอาไปถมที่จ้า เพื่อนๆคนไหนสนใจลูกรังสวยๆงามๆ เอาไปถมที่ปลูกบ้านปลูกผักปลูกมี สั่งได้นะคะ พิกัดบ้านพลสูงจ้า ทีมงานเจ๊เต่าดั้มซิ่งยินดีให้บริการจ้า ทีมงานก็กำลังจะลงหลังเทรลเลอร์จ้ะ ก็คอยระมัดระวังนะจ้ะ เพราะว่าเครื่องจักรใหญ่แมคโครพลาดไม่ได้เลยนะคะ พลาดไม่ได้เลย บอกว่าห้ามพลาด ถึงว่าคอยขึ้นคอยลง ต้องระมัดระวังสุดๆ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณมากๆจ้า